Spoil ซีรีส์เธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวตอนพิเศษหนึ่งปีหลังการแต่งงาน นางเอกกำลังยืนตัดแต่งต้นไม้อยู่ก็พูดขึ้นว่า คุณปู่บอกว่าจะให้เราย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่อีกแล้ว แต่ว่าฉันชอบที่นี่มากเลยนะ พระเอกตอบกลับ คุณชอบก็ดีแล้ว แล้วนางเอกก็พูดต่อ วันนั้นปู่ยังบอกด้วยว่าฉันผอมเกินไป อยากให้ฉันไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลสักหน่อย คุณปู่บอกว่าอยากอุ้มหลาน หานถิง คุณอยากมีลูกไหม พระเอกหันไปตอบ คุณอยากมีลูกเมื่อไหร่เราค่อยมีตอนนั้น นางเอกเดินมานั่งลงข้างๆ แล้วที่ผ่านมาคุณเคยคิดจู่ๆก็อยากมีลูกบ้างไหม พระเอกทำหน้าคิด ไม่เคยตั้งใจคิดแบบนั้นมาก่อน อาจเป็นเพราะผมคิดว่าเวลาที่เราใช้ร่วมกันมันก็น้อยมากอยู่แล้ว นางเอกก็เห็นด้วย ฉันก็เหมือนกัน ฉันคิดว่าแค่เวลาของเราสองคนยังไม่พอเลย หลังจากพวกเขาหยอกล้อกัน พระเอกก็อุ้มนางเอกเข้าบ้าน แล้วเวลาก็ผ่านไปสี่ปี พระเอกอุ้มนางเอกเดินออกมาจากบ้าน ตอนนี้นางเอกท้องแล้ว พระเอกช่วยนวดเท้าให้นางเอก นางเอกก็บ่นว่าลูกคนนี้ก่อกวนมากเลย เมื่อคืนนี้ฉันแทบไม่ได้นอน คุณว่าเขาทรมานฉันขนาดนี้ เขาไม่ชอบฉันหรือเปล่า พระเอกคิด ผมว่าเขาชอบคุณมากนะ ถึงดึงดูดความสนใจของคุณตั้งแต่ยังเด็ก แต่เขาทรมานแม่ขนาดนี้ รอให้เขาคลอดออกมาแล้ว ผมจะสั่งสอนเขาให้ดีๆเอง นางเอกก็อยากให้ลูกเหมือนกับพระเอก สงบ สุขุม ทำสิ่งต่างๆอย่างกล้าหาญ แต่พระเอกกลับอยากให้เหมือนนางเอก ดวงตาเป็นประกายเหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้า ที่ดีที่สุดก็ต้องเป็นลูกสาว นางเอกถาม แล้วถ้าเป็นฝาแฝดล่ะ แล้วเวลาก็ผ่านไปเจ็ดปีหลังการแต่งงาน ลูกชายทำจานแตก ฟังแม่นะลูก เรากินของที่ตกพื้นไปแล้วไม่ได้ ถ้ากินแล้วจะป่วยนะ ชามที่ตกพื้นมันแตกและมีเศษแก้ว เราใช้มือเก็บไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นจะทำให้มือเล็กๆของลูกเจ็บรู้ไหม ตอนนี้ไม่มีแตงโมแล้ว แม่ไปคั้นน้ำส้มมาให้ลูกดีไหม เด็กน้อยก็พยักหน้ารับ ไม่นานนักแม่ก็เอาน้ำส้มมาให้ลูกชาย แล้วเดินมาคุยกับพระเอกเรื่อง เอ ไอ ฉันคิดว่าเราอยู่วงการนี้มานาน เอาแต่คิดถึงข้อดีของมัน ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า มันอาจจะมีภัยที่แฝงอยู่ ถ้าสักวันหนึ่ง เอ ไอ เป็นเหมือนกับมนุษย์ หรือว่าแม้กระทั่งเหนือกว่ามนุษย์ มันจะกลายพันธุ์ใหม่ไหม พระเอกตอบกลับ ตอนนี้ผมมีพวกคุณแล้ว ผมไม่อยากให้มีวันนั้นเลย เขาเรียกลูกชาย กระซิบขอให้ลูกช่วยหยิบแว่นตาให้หน่อย ลูกหาแว่นตาของพ่อเจอหรือยัง เด็กน้อยตะโกนกลับมา พ่อรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแล้ว แล้วเวลาก็ผ่านไปจนพวกเขามีลูกกันสองคน หานซิงเดินถือแว่นตามาให้พระเอก พ่อผมพาน้องไปเล่นชิงช้าก่อนนะ พระเอกบอกไปเถอะให้น้องเล่นก่อนนะ นางเอกก็เดินออกมาดูลูกๆอย่างมีความสุข แล้วเวลาก็ผ่านไปจนเด็กๆเริ่มโต นางเอกคิด ถ้าหากว่าบ้านเรามีเจ้าหญิงตัวน้อยสักคนก็คงดี ลูกชายคนโตก็เดินมาหาแม่ แม่ก็คือเจ้าหญิงน้อยของบ้านเราไม่ใช่เหรอครับ นางเอกถามว่าใครเป็นคนสอนลูกพูดเนี่ย เด็กๆบอกว่าพ่อพูดครับ พ่อบอกด้วยนะ ว่าต้องปกป้องแม่ให้ดี พระเอกก็ให้เขาพาน้องเข้าไปเรียนในบ้าน แล้วเดินเอาของขวัญเป็นกล่องดนตรีแมวมาให้นางเอก หานถิง คุณว่าเวลาผ่านไปในพริบตา ก็ถึง ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีข้างหน้าได้เลยไหม ถึงตอนนั้นพวกเราก็คงจะแก่กันแล้ว พระเอกหันมาถาม กลัวเหรอ นางเอกปฏิเสธ เปล่า ฉันจำได้ว่า คุณพูดเอาไว้ว่า สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความรัก คือต้องเดินไปจนถึงบั้นปลายชีวิต มองย้อนกลับไปสรุปข้อดีข้อเสีย แต่ถ้าเราเดินไปจนถึงบั้นปลายชีวิตจริงๆ ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ คุณก็ห้ามจากไป ถ้าคุณกล้าจากไปก่อนฉันแล้วก็ ฉันจะไม่ยกโทษให้คุณแน่นอน พระเอกก็ยื่นมือไปจับมือนางเอกไว้ หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยจนนางเอกกลายเป็นคุณย่าแล้ว เธอคิดถึงความทรงจำที่พระเอกเป็นคุณปู่ เขากำการ์ดให้อภัยเอาไว้ในมือ แล้วภาพก็ย้อนกลับไปถึงวันแรกที่พวกเขาได้เจอกัน ความรักที่ผมเชื่อ คือมันจะค่อยๆสะสมก่อตัวเพิ่มขึ้นทุกๆวันตามเวลาสำหรับผมแล้วมันไม่ได้มีง่ายๆ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องเดินไปจนถึงบั้นปลายชีวิต มองย้อนกลับไปสรุปข้อดีข้อเสีย แล้วภาพก็ตัดมาที่พวกเขาพบกันกลางถนน พระเอกเรียกนางเอก เธอก็ตอบรับเขา พระเอกบอก จี้ซิง ผมรักคุณ จบตอนพิเศษกันไปแล้วค่ะ ฟินกันไหม แล้วมารับฟังกันใหม่ในเรื่องหน้า วันนี้แอดไปก่อนแล้วล่ะค่ะ